สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan โอ้ย ข้างนอก ลมพัดแดดออก อากาศดีสดชื่น แต่ว่า 4 องศา แต่ว่าเย็นค่ะ อากาศเย็น อากาศหนาว มา กินกาแฟกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางบ้านเราก็อากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ เป็นบางจุดว่างั้นเถอะไป มาค่ะ จิบกาแฟหอมๆ ชื่นใจ แดดออกก็มีความสุขเด้อค่ะ มันสดชื่น ถ้าออกข้างนอกก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดนะไปย่างออกกำลังกาย ถ้าบ่ออกกำลังกายก็มากินกาแฟนำกันค่ะ เหยียดขี้คร้าน
Bewind voeren.
โอ้ย เบิ่งนกก็บิน บินว่อนเลยเนาะ คันอากาศมันดี บ้าที่โต ลมก็พัด เย็นเจี๊ยบเลยค่ะข้างนอก คนเฮานี่ก็อยู่กันเลยก็บ่อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ร้อนไปก็จ่ม เย็นไปก็จ่มเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่พอดีพอดี เอาที่มันพอดีพอดีนะคะ เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟัง แต่ว่าทางนี้ก็เป็นอากาศดีนะคะ ถึงว่าเป็นอากาศหนาว <coughs> แต่ว่าถ้าว่าแดดออก ฝนบ่ตก ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ก็มันสิเป็นอากาศสดชื่น ถ้าไปออกข้างนอกนี่ค่ะ แล้วก็นั่งอยู่เหนือเฮือนนี่ ถ้าออกไป มองออกไปข้างนอกนี่ก็เห็นอันท่อที่เพิ่นอันเปิดเครื่องทำมันความอุ่นนะคะ ตามแต่ละบ้าน ออกเป็นอายเป็นอาย อันเป็นควันออกค่ะ ก็อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติมัน ก็สดชื่นไปอีกแบบเลยค่ะ แต่หน้าร้อนก็อากาศกำลังพอดีอยู่ทางนี้ บ่ฮ้อนไป บ่อันนั้นไป กำลังสดชื่นนะคะ ดอกไม้บานนี่ก็งามตาค่ะ ไปอีกแบบ บัดบ้านเฮามันโซนร้อนเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาก็เห็นแดดจ้าเลยว่างั้นนะ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สดชื่นไปอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่โซนที่เฮาอันอยู่เนาะค่ะเนาะ อยู่ก็เหลือก็ดีหมดละค่ะ หื้อตัวเองนั้น ทำตัวเองให้มันมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ไปตามปัจจุบันแล้วก็อยู่ให้มันเป็นว่างั้นเถอะปะ ถ้าอยู่บ่เป็นก็หม่องดีๆ ก็อยู่ยากค่ะ ว่าตรงๆ ถ้าอยู่บ่เป็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าจิตใจเฮาบ่นิ่งบ่เตอก็ไปเตะก็บ่ไหวเด้อค่ะ ถ้าเฮาฮู้จักอยู่ปรับโตก็บ่มีปัญหาเอ่ยว่า อยู่ก็เหลือก็ได้ เบิ่งแม่เบิ่งลาวเว้าแต่ลาวคิดออก ทีแรกลาวคิดบ่ออก ลาวก็นั่งจึ้งเบิ่ง ธรรมชาติค่ะ <laughs> อ่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว ให้เพื่อนๆ มีแต่ความสุข โชคดี มื้อใหม่วันใหม่ สุขภาพแข็งแรงกันทุกครอบครัว พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะนะ สวัสดีค่ะ